เขอยู่ทางซอยเท่าบ้านอาของเช้าของวัน,ว,นวันอาทิตย์อ่ะตีห้าครึ่งแล้วทีนี้ว่าคนในซอยเขาเจอเขาก็เลยตอนแรกขเขาคิดว่ายายที่อยู่ข้างบ้านนะตอนประมาณตีสี่ตีห้าแกจะชอบออกไปเก็บหาของอะหน,นี้แกเก็บของเก่าเขาก็เลยเขาก็เลยคิดว่ายายเขากเขาขเ็เลยไปเรียกบ้านยายแต่มาดูแล้วไม่ใช่มาเป็นลูกชายไงเขาก็าไปจังหวะเปิดประตูออกมาดู ก็เลยใช่ก็เลยช่วยกันอ้นี้เขาขึ้นไปบนบ้านแต่ตอนนั้นนะเขาไม่ได้เป็นอะไรครับเ,เขาก็ยังแบบเหมือนเดินได้อยู่แต่ทีน,นี้ก็เอาขึ้นไปนอนชั้นสองขนะ้างบนนเขาก็นอนหลับนอนหลับ,นนลบเขาก็มีเสียงกรนก็ทูปล่อยให้เขานอนเพราะว่าปกติเวลาเขามาเมามาเขาก็จะเป็นอย่างนี้อย่างาก็นอนเมืเวลาเดี๋ยวตื่นเวลาเขาก็ตื่นอะไรแบบแต่พอประมาณสักสามโมงกว่าขึ้นไปจับตัวเขาแล้วตัวเขา แข่งไปแล้วเนี่ยก็เลยเอามือไปอันที่จมูกแล้วเขาก็ไม่หายใจไงก็เลยเอาจมูกไปดยบางประมาณถึงห้องไยาบ้าน่าจะประมาณห้าโมงนู่นก่อนห้าโมงเย็นเหตุเพราะมันละติเตียนแลก็เข้าห้องฉุกเฉีดคุณหมอคุณแม่ทราบไหมครับว่าอาการน่าจะมาจากอะไรนะไม่ไม่ไม่ทราบค่ะก็ไปถึงคุณหมอเขาบอกว่ไว้เลยว่าคุณหมอเขาก็ปั๊มหัวใจแล้วก็ ออกมานั่งรอข้างนอ,นอกก็เพ่มเบาหวานที่สองเพิ่เนี่ยมันก็เลืเนี่ยเข้าไปบอกว่าเขาตรวจกัตวัตและเขาพูสารเต็มปิดแล,ะะวแล้วกับสมองเขาก็ตายไปแล้วอ่ะตายไปแล้วแล้วเขาบอกว่าร้อยปร์เซ็นต์เนี่ยคือตอนนี้เขาจะเหลือแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะอะไรพวกนี้เราก็จาเหมือนแต่ว่าเขาขาดเขา เย็นไปประมาณไม่รู้ว่าขาดอะไรประมาณสี่สิบนาทีแล้วก็ขาดอะไรอีกอย่างรูปแปบอเขาบอไม่ไม่้าแบบเพราะว่าเขาทาอะไรเขาจะไม่มาทาในบ้านเจะออกไปทข้างนอกเขาจะไม่ไม่ให้ดูไม่อะไรเมตอนน้ที่วว่าพบสาสาเ็ติดในหัอง กนั้นคุณหมอได้แจกแงไหมว่ามีสารอะไรบ้างไม่ได้ไม่ได้แจงวันนี้หลังจากที่รับสายแลวรพบมสายที่วันนีตรรัสามมันแถวบางแลกมาใม้รู้ว่ามัน ตอนนี้มันมีหลายคนที่เขาต้องอสังเกตว่าการในปัจจุบันมีการฆ่าระบาดของยาเสพติดที่เรียกว่าโคโรน่าที่ของสูงเสียงใการในการนะครับอยากจะอยากดัเตือนหรืออยากจะบอกอะไรกับคนที่คนที่นั่ยังใช้ยาใช่ไหมคะาุณแม่คะยาเสพติว่าถ้าเกิดถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปไปยุ่งกับมันอะไรแบบน